ครับผู้ชมทางบ้านครับตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่รายการกันต่อนะพี่หมอมาศเนาะเพราะเมื่อกี้เราก็ได้คุยไปแล้วนะครับสักครู่นั้นคุยไปแล้วในเรื่องความสมดุลของกรดและด่างนะครับกรดไม่ดีด่างอะดีนะครับแต่ช่วงนี้นะครับเราก็มาคุยกันต่อว่าพฤติกรรมนะครับ
ใช่ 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 อืม
คือคนบางคนหลายคนนะครับที่บอกว่า
จำเป็นต้องอาบน้ำอุ่นเนาะ
อยากอาบน้ำอุ่นแต่ว่าเอ๊ะเราจะปฏิบัติตัวยังไงดีนะครับเพราะว่าบางคนติดน้ำอุ่นแล้วอะ
เออ จริงๆบ้านเราเนี่ยนะมันไม่น่ามีปัญหานะเพราะว่าเราอากาศมันร้อนนะ
อืม แต่มันติดไงคนหลายคนติด
เออแล้วจะอาบน้ำอุ่นไปทำไมแต่บางทีพอช่วงหน้าอากาศอย่างนี้มันก็ชอบอาบน้ำอุ่นอาบแล้วมันสบาย
จริงๆเออ ครับ
แต่การอาบน้ำอุ่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างเดียวคือ เปิดรูขุมขน
อืม
แล้วก็ช่วยในการขับล้างสารพิษแค่นั้นเองนะแต่ข้อเสียเนี่ยมีเยอะนะดังนั้นแล้วเนี่ยจะอาบน้ำอุ่นยังไงให้มีประโยชน์แล้วก็ไม่เกิดโทษกับร่างกาย
อืม เนี่ยสาระสำคัญมากเลย
ใช่นะ
อืม
เราไปชมคลิปวิดีโอนี้กัน
ครับผม
วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอเรื่องราวภายในห้องน้ำซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าส่งผลอย่างไรต่อสุขภาพของเรานะครับ ช่วงหน้าหนาวเพิ่งผ่านพ้นไปไม่นานนะครับหลายคนก็อาจจะชอบชื่นชมกับการอาบน้ำอุ่นในช่วงหน้าหนาวแต่หลายคนที่หน้าหนาวผ่านเลยไปแล้วก็ยังนิยมที่จะอาบน้ำอุ่นอยู่นะครับการอาบน้ำอุ่นเนี่ยอาจจะมีข้อดีในหลายๆด้านแต่ว่าก็นำมาซึ่งผลร้ายหรือข้อเสียที่หลายคนไม่รู้ตัวด้วยครับ ข้อดีที่น้ำอุ่นมีประโยชน์ต่อร่างกายก็คือว่าในช่วงหน้าหนาวหลายๆคนก็คงจะรู้นะครับการอาบน้ำเย็นอาจจะทำให้ เราอาบได้ยากกว่าปกติการอาบน้ำอุ่นอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าอาบได้ง่ายกว่านะครับสำหรับคนหลายๆคนที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่กลัวความหนาวนะครับนอกจากนี้แล้วนี่น้ำอุ่นก็ยังช่วยในการกระตุ้นการไหลเวียนของหลอดเลือดทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยแล้วก็อาจจะทำให้เป็นการล้างพิษหรือเป็นกระบวนการที่ช่วยในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายด้วยเพราะการอาบน้ำอุ่นเนี่ยจะช่วยเปิดรูขุมขนครับนะครับซึ่ง การเปิดรูขุมขนนี้ข้อดีก็คือว่าทำให้เราทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกมากขึ้นรวมไปถึงของเสียทั้งหลายก็อาจจะขับออกมาได้มากขึ้นนะครับนั่นก็เป็นข้อดีส่วนหนึ่งครับแต่ผลเสียของการอาบน้ำอุ่นก็คือว่าน้ำอุ่นนี่นะครับมันทำให้เลือดของเรามีสภาวะความเป็นกรดซึ่งเลือดของเราเมื่อมีสภาวะความเป็นกรดนี่นะครับเราพบว่ามันทำให้เซลล์ดีๆต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันทั้งหลายนี่นะครับมันเจริญเติบโตได้ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ทำให้เซลล์ที่ร้ายๆอย่างเช่นเซลล์มะเร็งอาจจะเป็นสภาวะที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับดังนั้นในสภาวะของความเป็นกรดที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการที่เราอาบน้ำอุ่นอยู่บ่อยๆนั่นเองครับดังนั้นถ้าเราหลีกเลี่ยงการอาบน้ำอุ่นไม่ได้หรือหลายๆคนที่นิยมชมชอบกับการอาบน้ำอุ่นแล้วเราก็ มีวิธีครับที่จะอาบยังไงให้มีความสุขสนุกและก็ปลอดภัยเรามาดูกันครับ ก่อนที่เราจะอาบน้ำอุ่นกันนี่นะครับ เราก็จะต้องมีการเทสก่อนนะครับว่าอุณหภูมิของน้ำพอเหมาะหรือเปล่า ซึ่งหลายคนก็อาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ซึ่งการเทสนะครับเราจะใช้หลังมือ แล้วก็ค่อยๆปรับอุณหภูมิของเรานะครับ ให้พอเหมาะนะครับ ว่าไม่ร้อนเกินไป หรือว่าไม่ เย็นจนเกินไปนะครับ เมื่อเราได้อุณหภูมิที่พอเหมาะแล้วนี่นะครับ เอาล่ะนะครับ เราก็จะรู้สึกว่ามันพอดีพอดีกับอุณหภูมิร่างกายของเรานะครับ ทีนี้ก็อาจจะเป็นการปรับเพื่อเราจะได้อาบจริงๆนะครับ หลังจากอาบน้ำอุ่นจนรู้สึกชื่นใจแล้วนี่นะครับ วิธีการที่เราจะปรับร่างกายเราให้กลับมาสู่สมดุล แล้วก็วิธีการแก้เคล็ดในการอาบน้ำอุ่นก็คือว่าเราก็ค่อยๆปรับอุณหภูมิของน้ำนี่นะครับ ให้ลดลงจนเป็นอุณหภูมิที่เย็นพอเหมาะกับร่างกายของเรา แล้วเราก็อาบน้ำเย็น ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ในการปรับอุณหภูมิของน้ำนี่นะครับ ให้ลดลงจนเป็นน้ำเย็นเนี่ยข้อดีที่เกิดขึ้นก็คือว่าน้ำเย็นก็จะปรับสมดุลของเราจากการที่ร่างกายเราได้อาบน้ำอุ่นเมื่อสักครู่นี้นี่นะครับ ให้กลับสู่สภาวะสมดุลนะครับ ซึ่งในสภาวะที่น้ำเย็นนี่นะครับ จะทำให้เลือดของเรามีสภาวะที่เป็นด่าง และในสภาวะที่เป็นด่างนี้นี่นะครับ จะทำให้ เซลล์ที่เป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันของร่างกายหรือเซลล์ดีๆของร่างกายนี่นะครับทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนเซลล์มะเร็งหรือเซลล์ร้ายๆนี่นะครับ มักจะเจริญเติบโตอยู่ในสภาวะนี้ได้ไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเทคเคล็ดลับง่ายๆครับ หลังจากที่เราอาบน้ำอุ่นแล้ว อย่าลืมปรับน้ำให้เป็นอุณหภูมิน้ำเย็น แล้วก็อาบน้ำในสภาวะนั้นสักครู่สักประมาณเดียวนะครับ ซึ่งน้ำเย็นที่เกิดขึ้นในตอนที่เราอาบตอนนี้นะครับ เราก็จะไม่รู้สึกว่ามันจะหนาวสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าอุณหภูมิภายนอกจะหนาวแค่ไหนก็ตาม เรากลับจะรู้สึกว่ามันกระชุ่มกระชวยมากขึ้นกว่าเดิม แล้วน้ำเย็นจะช่วยปิดรูขุมขนจากการที่น้ำอุ่นได้เปิดเอาไว้นะครับทำให้ผิวเรากระชับขึ้น แล้วการอาบน้ำอุ่นอยู่นานๆนี้นะครับ นอกจากทำให้ผิวของเรานี่นะครับ หรือทำให้เลือดของเราเนี่ยมีภาวะความเป็นกรดแล้วนี่นะครับ มันยังจะทำให้หนังศีรษะของเราแห้งง่ายขึ้นทำให้ผิวของเราแห้งง่ายขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากอาบน้ำอุ่นทุกครั้ง อย่าลืมปรับเป็นน้ำเย็นก่อนออกจากห้องน้ำทุกครั้งครับ เคล็ดลับดีๆครับ
พี่หมอมาเต็มยศเต็มที่เลยนะกับการอาบน้ำเขาเรียกว่าอาบให้โชว์เลยอาบให้ดูเลย
อืม ใช่ อ้าวบางทีเรื่องใกล้ๆตัวอย่างเงี้ยแต่หลายคนลืมนึกถึงไปไงนะบางทีในเรื่องง่ายๆธรรมดาเหล่านี้ก็มีผลต่อสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นแล้วนี่นะครับนะ
เออ เออ ครับ อืม
บ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเมืองอากาศร้อนนะจริงๆด้วยการอาบน้ำอุ่นเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาที่เราจะต้องอาบนะ
อืม ไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นลักษณะของคนที่ติดการอาบน้ำอุ่นจริงๆเพราะว่าอาจจะเป็นตั้งแต่แรกเกิดเด็กๆไง
เออใช่ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่เรียกได้ว่าเราก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะก็เป็นเกร็ดความรู้อันหนึ่งซึ่งอย่าหลง
อืม ครับ
ผิดทางไม่งั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ดีอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความเสียหายก็ได้นะจริงแล้วความรู้ดีๆแบบนี้นะครับมันก็เป็นหนึ่งในความรู้ของศาสตร์ชะลอวัย
อ่า ครับ
ซึ่งถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้ศาสตร์พวกนี้มากขึ้นเนี่ยเราก็มีการเปิดเรียนเป็นหลักสูตรเลยนะครับหลักสูตรปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเนี่ยนะครับนะ
อืม
ก็เปิดรับในปีนี้เนี่ยเราเริ่มเรียนในเดือนสิงหาคมนะครับใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับ anti aging โดยเฉพาะล้วนๆเลยนะครับนะเต็มที่เลยนะเรียนก็ประมาณสัก1ปี
โอ้ในเมืองไทยเลยนะ เออในเมืองไทยเลย ครับ
เสร็จแล้วก็ทำ ISTC อีก1ปีนะครับอันนี้ก็เริ่มเปิดรับสมัครแล้วนะครับใครที่สนใจก็ไปติดต่อได้ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะส่วนใครที่อยากเรียนแบบว่า
อืม ครับ
short course สั้นๆเอาเป็นว่าเอาไปใช้นะครับมีเวลาไม่เยอะไม่ต้องการวุฒิบัตรอะไรแล้วก็มีหลักสูตรภาคประชาชนก็ติดต่อไปที่เบอร์เดียวกันได้เช่นเดียวกัน
อืม เบอร์เดียวกันครับหรือจะติดต่อมาที่ Smart Clinic ก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปเบรกก่อนเพราะช่วงหน้านะครับตื่นเต้นเร้าใจกับช่วงของ
ใช่
Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นวันนี้นะครับเราจะนำเสนอในเรื่องราวเรียกว่าหย่อนคอยเยอะๆนะครับก็เรียกว่าลิฟต์ไปเลยครับแต่ว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับเป็นคลิปสัมภาษณ์มาถึง2ท่านแล้วมาดูความเปลี่ยนแปลงของเขาเพราะว่า
ใช่ อืม
unseen มากๆครับ unseen จริงๆพลาดไม่ได้ครับพลาดไม่ได้จริงๆเลยเดี๋ยวกลับมาชมกันกับ Smart Makeover ครับ